เป็นยังไงคะ คุณผู้หญิง บ้านคุณผู้หญิงมีหลังคาแล้วนะคะ สวยไหมคะ หรือว่ายังไง ดูทรงกำลังดูอยู่ช่างใหญ่ ช่างใหญ่ที่เป็นท่านผู้หญิงนะคะ ท่านผู้หญิงอารมณ์ นะคะ อะไรที่ไม่เป็นดั่งใจไหมคะ มีอะไรไม่ถูกใจก็บอกช่างเขานะคะ คุณนายอารมณ์
เหล็กไง
เหล็กทำไมคะ เหล็กเป็นยังไง
ก็ใช้เหล็กไอ้นี่ทำทางคันให้เราธรรมดาต้องใช้เหล็กตันไม่ใช้เหล็กแบบนี้
เหรอ
ไม่รู้จะทำเขาใช้
ก็เดี๋ยวถามเขาว่ามันยังไง
ไม่ต้องถามว่าเขาก็ทำให้แบบนี้
เหรอ
ที่บ้านเรามันใช้แบบ มันเหล็กแบบนี้
อ๋อเหล็กตันเหรอ
ไม่ใช่เหล็กไอ้แบบนี้
มันใช้เหมือนกันไม่ได้เหรอคะหรือว่ายังไง
มันพอเขาเอาให้เราแบบนี้เราไม่ได้เอา
<laughs> ช่างใหญ่ค่ะทุกคน นายช่างใหญ่ แห่งเมืองจันทบุรีค่ะ นะคะนางก็แบบ มาดูนี่นัดกับหลานจะมาตีแบดค่ะเธอ นัดกับหลานจะมาตีแบด
ธรรมดามันต้องเต็มหมด
ฮะ อ๋อจะเป็นเหล็กแบบนี้แล้วก็ทำยังไงอะ
อันนั้นก็ใช้เหล็กแบบนี้ไง
หรอ
มันมีข้างหนึ่ง มันโป่งข้างนึง
เออ
อะไร
แต่มันพอใช้ได้ปะล่ะ
มันก็ได้อะ
พอได้แหละเนาะ
เขาทำให้แล้ว
ทุกคน
ไม่ได้เอาออกไปทิ้ง
<laughs> วันนี้เจ้าคุณอาจารย์มานะคะทุกคนค่ะ เนี่ยบอกแล้วต้องมาตรวจงานตลอดถ้าไม่ถูกใจต้องมาตรวจงาน อย่าเผลอให้เขาทำนะคะ ไม่มาตรวจงานแล้วก็
ไหนมึงอ่ะ
จะมาดูทีหลังเขาไม่ได้แก้แล้ว <laughs> นี่ค่ะทุกคนจั่วมาแล้วจ้า จั่วมาแล้วคิ้วมาแล้วนะคะโน่นบ้านดิฉันเด้อเป็นรูปเป็นร่างค่อยมีความเป็นบ้านขึ้นมานิดนึง นะคะค่อยมีความเป็นบงเป็นบ้านขึ้นมา
เหล็กแบบนี้ก็ถูกเหล็กแบบนี้
นิดนึงอะไรนะ มีบ่นเสียงบ่นไปพึมพำไปนะคะ <laughs> รู้ด้วยนะเหล็กถูกเหล็กแพงนางรู้หมด อย่านะคะจากคุณแม่ รู้หมดนะคะ อ่ะยังไงคะ เอามองไป นี่ในชุดออกกำลังกายนางค่ะทุกคน <laughs> ชุดออกกำลังกายยังไง
ก็ชวนหลานก็หลานนึกว่าจะตีที่บ้านเอ้าดันมานี่
นู่นมาแล้วหนูยายแอดเนาะ
มาสิเธอไปเดินมันเลอะ เดินมันเลอะ
มาแล้วมาแล้ว นี่มะจอมดื้อ จอมดื้อจอมซน ข้าวไม่ค่อยกินยังจะเป็นนักบอล
ว่า อะไรอะ ปลาขึ้นเต็ม ปลาขึ้น
ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูข้างบนครับไปดูข้างบนกัน
ไปดี เธอเดินขึ้นดีฝนตกเหล็กลื่นนะ
ไปทางโน้น
ระวังด้วยนะเหล็ก
หน้าบ้านมันอันนี้ค่ะเธอหน้าบ้านมันแฉะ เพราะว่าดินเขาเพิ่งลงมันไม่เหมือนหลังบ้านหลังบ้านนี่มัน ดินมันเริ่มแข็งแล้วมันอยู่ตัวแล้ว
อุ้ยอาหารยายให้แล้ว พอแล้วก็ยายที่มากับพระยายให้แล้ว พอแล้วให้น้องนิดเดียวพอ
ท่านทองสุขเหมือนไม่อยากกลับเลย ชอบ
ก็เขายืนคุยกับแม่
เดี๋ยวทำกุฏิให้ไงทำกุฏิให้พระอยู่ข้างล่างเลย เวลาพระ ลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์มาก็จำวัดข้างล่าง แบ่งโซนไป ไม่ให้ประปนกับฆราวาส
ต้องพรุ่งนี้ต้องชวนป้ามึงไปซื้อไอ้นี่ อาหารหมด
นี่ทุกคน ฝนตกช่ำค่ะ แม่ก็มา อะไรกันอ่ะ <laughs> ไม่ถูกใจไม่ถูกใจ ไม่ถูกใจนายช่างค่ะ นู่นปลา วันนี้อาจารย์เจ้าคุณมาเธอ ท่านก็เหมือนจะชอบนะชมใหญ่ ใครออกแบบให้ใครคิดอะไรให้บอกไม่มีค่ะคิดเองค่ะ อาจารย์ค่ะหนูคิดเองทำเองหมดเลย
เต่าตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ดิไม่ใหญ่ไงเปิดมึง นู่นปลา
โล่งอยู่เลยอ่ะ
ปลาค่ะทุกคนปลาขึ้น นี่หิวมันนะเย็นละได้เวลา เดี๋ยวให้ดูแบบ ไปดูฟิลข้างหลังกันทุกคนแล้วก็มองไปว่ามันจะสวยไหม ไปดู feel ข้างหลังกันดีกว่า ว่ามันจะเป็นอย่างไร นี่ก็หน้าฝนจะชุ่มฉ่ำดีค่ะทุกคน บัวที่ลงยังอยู่นะแต่จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ยังมีใบมีกออยู่แบบปะปลายกับผักบุ้งที่โตไม่ทันเพราะว่าปลากิน ดีมาก นี่ทุกคน นะคะไปทางนี้เดี๋ยวดิฉันจะให้ดูมุมนี้ค่ะทุกคน มุมนี้จะสวย นี่มุมนี้หันไปแบบนี้ นี่ทุกคน ต่อไปบ้านจะโดดเด่นเห็นปะ มีจั่วมีอะไรแล้วเด้อบ้านจะมีจั่วแล้วนะ ทำท่าทำทางไป มีจั่วมีอะไรแล้วจ้ะเธอนุ่น หลานนะคะลูกหลาน ก็ลูกยังไม่มีค่ะก็เลี้ยงหลานไปก่อน นะคะนู่น บ้านดิฉันนู่นทุกคน เอ้ยสวยเอาแค่นี้พอจบ